นะจัดไปไวเข้าสองแถวการันตีจ่ายไปดิจ้าหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบสวยจัด สวยจัดจัดกับ big win แน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะไม้ละร้อยยี่ล่อไปสองหมื่นห้าแล้วอ่ะ มันสุดขนาดนั้นเลยนะครับหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ชั่วโมงที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบปั่นทุกท่านวันนี้เราก็มาจัดเกมนี้ครับ Legendary Monkey King นะครับพวกมาอยู่ที่ สองพันสี่ แล้วมาดูกันว่าเกมนี้มันแตกดียังไง มันเป็นเกมลูกรักของผมเลยนะเว้ย เกมนี้มันจะมีฟีเจอร์สุดเดือดอยู่นี่คือฟีเจอร์กระบอกนั่นเองนะครับ ขยายแถว ขยายรายการจ่ายผมเล่นไม้ละร้อยยี่ auto ไปก่อน สามสิบ หมุน เกมนี้เข้า free spin ไม่ยากด้วยนะครับ แต่ถ้าคนที่ชอบเล่นแบบไม้หนักๆแบบเวอร์ๆมันอาจจะไม่ได้มันขนาดนั้นสักเท่าไหร่ เพราะว่าสูงสุดมันได้แค่ไม้ละ สี่ร้อย เท่านั้นเองนะครับ เหมือนสาวถ้ำเลยเหมือนสาวถ้ำเลย เพียงแต่ว่าเกมนี้จ่ายดีกว่าเยอะนะมันจ่ายดีกว่าเยอะครับ นี่ไงเข้า scatter ไปที่เรียบร้อยสวยงามเข้าอย่างไวไปอย่างสุดหรือเปล่า ต้องไปอย่างสุดด้วยนะ คือรายการจ่ายมันจะถูกเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เพิ่มเรื่อยๆทำ combo เพิ่มตัวคูณและไอฟีเจอร์กระบองแบบนี้โป่งโป่งเห็นไหมรายการจ่ายก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งพันหกร้อย วิธี มันด้านบนมันเขียนบอกนะครับ ทุกครั้งที่ไม้กระบองมานะ รายการจ่ายจะเพิ่มขึ้น รายการจ่ายคืออะไร รายการจ่ายคือวิธีการจ่ายเช่น สมมุติผมได้ K สามตัวนะครับ ก็คือหนึ่งรายการจ่าย ซึ่งมันจะมีราคาจ่ายบอกชัดเจนอยู่แล้ว แต่ถ้าผมได้ K สี่ตัว รายการจ่ายจะเพิ่มมาสอง สาม สี่ อะไรก็ว่าไป คือวิธีการจ่ายสูงสุดนั่นเองนะครับ ขึ้นมา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ วิธีการจ่ายครับ สวยจัดและโป่งมาคูณห้าไปก่อน เจ็ดร้อยยี่สิบ ขึ้นมา สามพันเจ็ดสิบสอง เอาดิ มันถึงได้เป็นเกมลูกรักผมไง เพราะช่องมันเยอะ มันมันอะ สามพันสามร้อยสี่สิบแปด แล้วโอเค โอเค ไวเข้าสวย combo ไปก่อน สัญลักษณ์มาเพิ่ม อะไรก็ได้มาหน่อยครับ big win มาก่อนนี่ มังกรนะ เกี่ยวอะไรกับ Monkey King เนี่ย มังกรเนี่ย <laughs> มังมังเหมือนกันหรือเปล่า ห้าพันยี่สิบสอง ครับ เอ้ย ยี่สิบแปด ครับ ยี่สิบสอง มาจากไหนวะ สัตว์จะพูดอะไรก็พูด นี่มาต่ออีกสองกระบองจัดไปขึ้นมา สองพันแปดร้อยแปดสิบ วิธี เออ โคตรสุดอะผมบอกให้นะครับ ขอ K แถวสาม ขอ J แถวหนึ่ง J แถวหนึ่งมาสวย โป้งไป สองพันสี่ร้อย คูณสิบ ไปแล้ว คูณสิบ ไปแล้วบอกเลยว่า big win แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงฮะ เกมนี้สุดในรุ่นอยู่แล้ว เกมลูกรักผมเองติด top สิบ แน่นอนนะครับ top สิบ ในค่าย พี จี แน่นอนนะครับ สามพันหกร้อยสามสิบ โอเค นะ จัดไป ไวเข้าสองแถว การันตีจ่ายไปดิจ้า หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบ สวยจัด สวยจัดจัดกับ big win แน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะไม้ละร้อยยี่ล่อไป สองหมื่นห้าพัน แล้วอ่ะ มันสุดขนาดนั้นเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบ สวยจัดประหลัดบอกนี่แหละของจริง โอ้โห จะต้องให้ถึงมือหงอคงเลยว่ะ เฮ้ย <laughs> เอาดิ คือไม่มี trick อะไรมากมายในการเล่นเกมนี้นะครับ บูลังได้เลย โป้ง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  เข้า scatter ปุ๊บป้าง เป้งโป้งป้าง จ่ายดีแน่นอนไม่ต้องห่วงนี่ เท่าไหร่สิ เออ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ แบบสวยจัด อู้สุดในรุ่นจริงว่ะ นะ ใครสนใจอยากเล่นนะครับ แนะนำจริงๆเกมนี้เลย ราชาวานอนในตำนาน หรือ Legendary Monkey King นั่นเองนะครับ โอ้โห เสียงหมดกันเลยทีเดียวเชียวนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ จุ๊บๆ